น้อมเกล้าบังคมบรมบาท นวมินทราชินีนาถชาติสยาม ล่มเกล้าปวงประชาในทุกยาม คือความงดงามแห่งแผ่นดิน พระราชกรณียกิจทรงบำเพ็ญ ประจักษ์เป็นความร่มเย็นนิจสิน ราษฎรมีที่อยู่ที่ทำกิน ทรัพย์ในดินสินในน้ำพระเมตตา 12 สิงหามาศมาบรรจบ น้อมนบเทวาทุกทิสา ประทานพรแด่องค์มิ่งมาตา สถิตเป็นขวัญประชาสถาพร อาราธนาคุณแห่งพระไตรรัตน์ อวยสวัสดิ์มงคลสโมสร พระบารมีแผ่ป้องปกพระสกนิกร ถวายพระพรขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ดร.ชัยรัตน์จำนงการ ประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี ภาคประชาชนและคณะกรรมการ